สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและ รักการต่อนกเขาทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำสาระ นะครับมาฝากพี่น้อง นะครับ ทางช่องนักล่าริมทาง นะครับ by กฤษดานะครับ ซึ่งเป็นช่อง ที่สองนะครับที่ผมทำขึ้น นะครับ วันนี้ก็ได้นำสาระนะครับที่ หลายคนนะครับก็ได้ถามเข้ามานะครับ ทั้งคอมเมนต์นะครับ หรือถามมาส่วนตัวก็มี นะครับ ว่า การดูนะครับ อุจจาระนะครับของนกนะครับ มีวิธีดูไหมนะครับ เพราะว่า ท่านที่ถามมาบอกว่าเห็นคนแก่นะครับ เคย เคยเล่าให้ฟังนะครับ วิธีดู อุจจาระ นะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัย เพราะว่า อา อาจจะไม่มีภาพประกอบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ ดูไม่ราบรื่นตาเท่าไหร่ นะครับ ก็อาจจะใช้เป็น ภาพอื่นแทน นะครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย นะครับ อุจจาระของนกนะครับ บ่งบอกได้ นะครับว่านกเรานี้นะครับ สุขภาพดี นะครับ หรือไม่ นะครับ หรือป่วย นะครับ ถ้าเรา เห็นนะครับ หรือเราสังเกตเป็น นะครับ เราก็จะ แก้ได้ทันท่วงทีนะครับ ก่อนที่ อาการนะครับ เขาจะลุกลามไปนะครับ จนถึงขั้นเสียชีวิต นะครับ ฉะนั้นแล้วการดู อุจจาระของนกนี่นะครับ ถือว่าเป็นการ เตือนให้เรารู้ว่านะครับ เริ่มมีอาการ เจ็บป่วย นะครับ หรือว่านกปกตินะครับ หรือว่าสุขภาพดีอะไรประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็จะมา สอน นะครับ หรือมาแนะนำนั่นเองนะครับไม่ไม่เรียกว่าสอนนะครับ อ ขอใช้คำว่าแนะนำ นะครับ ก็จะมีวิธีการดูอยู่ สามวิธี นะครับ ที่ผมใช้สังเกตนก นะครับ ว่านกตัวนี้ สุขภาพเป็นยังไง นะครับสำหรับท่านไหนนะครับ ที่มีวิธีการดูอุจจาระแล้ว มีวิธีอื่นนะครับบอกว่าดูอุจจาระแล้วนะนกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็สามารถ คอมเมนต์นะครับใต้ ภาพไปใต้คลิปวิดีโอได้เลย นะครับไปดูนะครับสาม ข้อนะครับที่ผมสังเกตอยู่เป็นประจำนะครับ หนึ่ง อุจจาระนะครับเป็นก้อน ออกมา ธรรมดา นะครับคำว่าออกมาเป็นก้อนธรรมดาก็คือเป็นก้อนกลมๆนะครับ ไม่ เหลวนะครับไม่เละ นะครับหรือไม่เป็นน้ำ นะครับออกมาเป็นก้อนกลมๆนะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับถ้านก เขานะครับอุจจาระออกมาแบบนี้ นะครับก็แสดงว่านกของท่านนะครับ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร นะครับก็คือนกเขาจะสุขภาพดี นะครับอุจจาระของเขานะครับบางตัวก็จะเป็น สีเขียวนะครับหรือสีเทา นะครับประมาณนี้ นะครับถ้านกตัวไหนได้กิน ข้าวเปลือกนะครับ ไม่มีอาหารอื่นเสริมนะครับกินข้าวเปลือกอย่างเดียวก็จะ อุจจาระออกมาเป็นสีเหลืองก็มี นะครับอันนี้ให้ ดูนะครับว่า อุจจาระของเขานั้น ตั้งเป็นก้อนหรือเปล่านะครับเป็นก้อนกลมๆหรือเปล่า นะครับ ไม่เป็นน้ำหรือไม่ เหลว นะครับก็แสดงว่านกของท่านนั้นนะครับ ยังสุขภาพดีนะครับไม่มีโรคไม่มีภัย นะครับก็ดูแล เขาต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ สอง อุจจาระเหลว แล้วเป็นสีขาว ครับผมอาการนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่า น่าเป็นห่วง นะครับ บ่งบอกแล้วครับว่านกนั้นนะครับเริ่มจะไม่สบายแล้ว นะครับถ้าอุจจาระ นะครับเหลวไม่เป็นก้อน นะครับเป็นน้ำผสมออกมาเลย นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีขาว นะครับหรือมีสีขาวนะครับปนมาเยอะ นะครับให้ท่าน โปรดสังเกต นกท่านด่วนเลย นะครับว่า เป็นอะไร นะครับบางตัว อาจจะป่วย นะครับคำว่าป่วยนี่อาจจะเป็นสิว นะครับเริ่มอาการจะเป็นสิว นะครับหรือนก ตาเปียกตาแฉะ นะครับก็ได้อันนี้ก็ อาการเริ่มจะแสดงทางอุจจาระ นะครับหรือบางท่านนะครับ อาหาร นะครับน้ำ ข้าวเปลือก ขาด นะครับเวลาท่านไปทำงานนะครับท่าน ลืมนะครับอาหารนกในกรงหมด นะครับก็ ทำให้นกนั้นนะครับ อดข้าวอดน้ำ นะครับก็เริ่มจะป่วยนะครับเวลาเขาอุจจาระออกมานะครับก็จะกลาย เป็นอุจจาระที่ เหลว และขาว นะครับหรืออาการอื่นๆนะครับ ฉะนั้นแล้วข้อที่สองนี้นะครับถ้าท่านเจออุจจาระ ที่ขาวและเหลวนี้นะครับให้ท่าน เช็คดูนกท่านด่วนเลย นะครับว่าเป็นอาการอย่างไร นะครับจะได้ แก้ไว้ทัน นะครับไม่งั้นท่านจะ อาจจะเสียนกนะครับตัวที่เรารักไปเลยก็ได้ นะครับอันนี้คือข้อที่สองนะครับ ต่อไปนะครับ สาม อุจจาระ เป็นก้อน แล้วมีน้ำใสๆ ออกมาด้วย ครับ อันนี้จะต่างจากข้อสอง นะครับก็คืออุจจาระ ข้อที่สามนี่ก็คือเป็นก้อนอยู่นะครับเป็นก้อนเหมือนข้อที่หนึ่ง แต่ว่ามีน้ำใสๆ นะครับ ปนออกมาด้วย นะครับให้ท่านสังเกตว่าเหมือนเรา เอาน้ำนะครับ ไปหยด ใส่อุจจาระอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นน้ำที่ออกมานะครับแต่น้ำนั้นจะจะจะมีความเหนียวข้น นะครับเป็นน้ำใสๆนะครับ ดูง่ายๆเลย นะครับ ก็บ่งบอกว่า นกตัวนั้นนะครับ คึกเต็มที่ นะครับ คือนกคึกนั่นเองนะครับเวลาเขาขับถ่ายออกมานี่นะครับ จะมีน้ำผสมออกมาด้วย นะครับ แต่อุจจาระนั้นเป็นก้อนนะครับ แต่ถ้าอุจจาระเหลวแล้วมีสีขาวนี่ก็คือ นะครับอันนี้น่าเป็นห่วงแต่ถ้าข้อที่สามนี่ก็คือ อุจจาระนะครับออกมาเป็นก้อนกลมและมีน้ำนะครับ ล้อมรอบเหมือนเรา ทุบไข่นั่นแหละครับ ทุบไข่ไก่ออกมานะครับ ถ้าไข่แดงก็จะอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีไข่ขาวนะครับล้อมรอบแบบนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับอุจจาระของนก นะครับที่เป็นก้อนแล้วก็มีน้ำ นะครับล้อมรอบนั้นเป็นสัญญาณที่ดีว่า นกเรานั้นนะครับกำลังขึ้น นะครับกำลังคึกนะครับพร้อมที่จะออกรบ นะครับพร้อมที่จะเอาออกฝึกนะครับหรือถ้าเป็นนกต่อแล้วก็ เอาละครับเต็มที่เลย นะครับ ลง กับพื้นพะเนียด นะครับ ปีกนี่สั่นดิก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 นะครับนั่นนะครับนี่คือ ข้อที่สามนะครับเป็นสัญญาณดี นะครับ เอาละครับ การดูอุจจาระของนกเขาใหญ่นะครับที่ผมใช้ดูอยู่เป็นประจำ นะครับก็จะมีอยู่สามข้อนี้ นะครับก็คือข้อหนึ่งก็คืออุจจาระที่มาเป็นแบบก้อนธรรมดานี้คือ นกไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับส่วนข้อที่สองนั้นนะครับ ก็คือนกที่อุจจาระเหลว และมีสีขาว นะครับอันนี้คือนกเริ่มมีอาการป่วย และข้อสาม นะครับอุจจาระที่เป็นก้อนออกมาแล้วมีน้ำผสมออกมาด้วยน้ำใสๆออกผสมออกมาด้วยนั้นก็คือเป็นสัญญาณที่ดีก็คือบ่งบอกว่านกตัวนั้นนะครับ กำลังขึ้นกำลังคึก เอาละครับ วันนี้นะครับสาระ ให้ พี่น้องนะครับที่รักนกเขานะครับที่ หัดเล่นใหม่นะครับให้ไปสังเกตดู นะครับโดยเฉพาะข้อสองนี้นะครับน่าห่วงนะครับ อันตรายนะครับเพราะว่ากว่าเราจะ ต่อมาได้นะครับพอต่อมาได้กว่าจะมาทำเป็นนกต่อต้องใช้เวลา หลายปี นะครับถ้าเจ็บป่วยมาถ้าเราดูไม่เป็นนะครับก็จะ เสียนกที่เรารักไป นะครับฉะนั้นแล้วอุจจาระนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทาง นะครับที่ช่วยได้ในการสังเกตดูอาการของนก นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง นะครับที่ยังติดตามผมยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ ก็จะพยายาม หาสาระดีๆมาอีกนะครับก็ช่วยคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้า คอมเมนต์ไหนนะครับผมเห็นแล้วว่าผมพอจะตอบได้ นะครับผมก็จะหาข้อมูลมาตอบให้ท่าน นะครับแต่ถ้าคอมเมนต์ที่ ลึกๆเกินไปนะครับต้องใช้อาจารย์นะครับ ที่ เก๋าประสบการณ์นะครับมาช่วยตอบ นะครับหรือว่าอาจารย์ท่านไหน นะครับที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ อยากจะเสนอข้อคิดลงไปก็เชิญเลยนะครับผมยินดีรับฟัง ทุกท่านนะครับที่มีความรู้นะครับเพราะว่าผมก็อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านอาจารย์ ที่มีความรู้มากกว่าผม นะครับผมเชื่อเลยว่าใน ประเทศไทยนี้นะครับอาจารย์ที่มีความรู้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าท่านไม่แสดงตนเฉยๆนะครับอันนั้นก็คือ ปรมาจารย์นะครับแต่ผม ที่ทำก็คือแค่ อยากนำเสนอเฉยๆนะครับเพื่อที่จะให้ท่านอาจารย์ที่มีความรู้นั้นนะครับ มาเสริมนะครับเพื่อจะเป็นความรู้ให้กับพี่น้องของเรา นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาได้เลย นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ฝากไว้นะครับเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืม นะครับติดตามชมเหมือนเดิมนะครับทั้งสองช่องของผมนะครับ อ่าคือช่อง อ่าที่ผมทำอยู่นี่ก็คือช่องกฤษดามณีสาและอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง นักล่าริมทาง by กฤษดา นะครับทางสองช่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ